45ละมิลขึ้น
ฝาล่าง
45ปุ๊บมาแล้วก็ระบิดขึ้น แล้วพอชั้นนี้มาเธอก็เอาเกณฑ์ชั้นนี้มานะ อันนี้มันจะห่างกัน1 ละมิลน่ะ1 ละมิลก็ประมาณ1 นิ้วชี้เธออะ แล้วเธอก็มาเรื่อยๆเนี่ยแล้วเธอก็เดินรอบด้วย ห้ามมันไม่ได้หรอกเธอ เป็นครูได้อย่างเดียว แต่จะมาผมไม่ได้ <laughs> ร้านเสริมสวยไงเธอร้านเสริมสวยก็มีโถมีนั่นแหละถ้ามันจะคิดทำ ต้องไปคิดเยอะ ต้องคิดเยอะ อันนี้จะยากหน่อย แต่เนี้ยทั้งหมดเนี่ยยก45นะ มันทำให้เธอมีเนื้อผมเธอสามารถใดได้แต่ถ้าเธอไปยกเป็น
90
เธอยกเป็น90เธอก็จะบาง
อันนี้ผมสำหรับคนผมหนา
อันนี้ยก 90นะอย่างเงี้ย ให้เส้นนี้เป็น90แต่สุดท้ายแล้วอ่ะ สุดท้ายแล้วเธอต้องมาแต่งอีตำแหน่งนี้ให้เป็นโครงสร้างด้วย อันนี้มัน90ขนาน ส่วนอันนี้มันโครงสร้าง เพื่อไม่ให้มีขอบพอเธอหล่นลงมาแล้วมันจะมีขอบไอ้ตรงตำแหน่งแถวนี้มันจะมีขอบเธอต้องเก็บงานด้วยตัวนี้ รักษาความยาวเส้นนี้เอาไว้ แต่วันนี้เดี๋ยวเธอตัดปลายให้ออก ม้อนได้ ผมเธอจะ หวีลงมา0 องศาเอียง45 องศา ผมเธอต้องเอียง45 องศา เธอต้องแบ่งข้างนี้
สวัสดีค่ะ ขอเชิญพนักงานตอง9B ที่ล็อกเฮาส์โฮค่ะ ขอเชิญพนักงานตอง9B ที่ล็อกเฮาส์โฮค่ะ รู้สึกดีๆทุกวันที่โลตัส ขอบคุณค่ะ
มือเธอจะไปโดนแก้มเขา ต้องโดนแก้มเขา
อันนี้คือข้างหน้าใช่ไหมครู
ใช่เพราะเธอยืนตัดด้านข้าง ถ้าตัดให้ยากคือยืนตัดด้านข้างถ้าตัดให้ง่ายคือยืนข้างหน้า
อ่ะครู
ยืนข้างหน้ามันจะง่ายหน่อยแต่องศาที่ใช้ก็คือ45 องศา
ยืนหน้าลูกค้า
อืม
โอเค ตัวอะไร
นี่ไง
ตัวหนีบ อันนี้แบบที่ หลังหนู
น้องดิ้น
ถ้าเธอตัดมอสเธอต้องวิ่งผม45แต่ถ้าเธอบอกเธอยกขึ้นตรงนี้ไม่ใช่มอสมันจะเป็นฟาร่า มอสมีทีเดียวคือ45คือ45แล้วถ้าเธอเอาผมเธอมาอยู่ตรงจมูกเขาเนี่ย เวลางานออกมาแล้วผมเธอจะมาย้อยอยู่แถวแถวนี้ แต่ถ้าผมเธออยู่ตรงนี้ เธอวิ่งมาไม่ถึงจมูกผมเธออยู่ตรงนี้ แล้วเธอไล่ตรงนี้ ไปไหนเธอก็แล้วแต่จะมานี่เถอะแต่ผมเธอจะอยู่ตรงนี้เพราะนั้นมันจะอย่างเงี้ยแต่ถ้าตรงจมูกมันจะแถวนี้ ความสวยมันต่างกันพอตรงนี้พออยู่ไม่ถึงจมูกมันอยู่แค่ตรงนี้แล้วตรงนี้ก็จะย้อยไปข้างหลัง ตรงแล้วเธอละมินเป็นไหม ถ้าเธอมีเทคนิคในการทำอย่างนี้แล้วเธอละมินไปด้วยอย่างนี้ผมเธอจะงุ้ม ผมเธอจะงุ้ม นะเนี่ยเธอไล่มีเนี่ยอย่างครูก็นิ้วติดเนี่ยแหละ แต่ถ้าเธอทำอย่างนี้ ทำง่ายๆอย่างที่เธอดูมา อันนี้ก็ได้แค่ไล่ธรรมดา ไล่ธรรมดาแต่ถ้าเธอละมินโค้งมือมันหน่อย ผมเธอจะงุ้มเข้าอย่างนี้ เพราะฉะนั้นอยู่ที่เธอ จะเอางานยังไง แล้วก็นี่ก็มาหมดเลย อันนี้คือธรรมดา ไม่ได้ลำบากอะไร แต่ถ้าเธอตัดให้เขามี curve อย่างนี้ อันนี้เธอต้องยก90ยกมาอย่างนี้90ตรงนี้ตำแหน่งหนึ่งตรงนี้ตำแหน่งมันก็จะไปอย่างนี้ แล้วก็มาอย่างนี้ เป็นผีเสื้อเขาเรียกผีเสื้อ เนี่ยสมัยใหม่เขาเรียกผีเสื้อ เนี่ย วัยรุ่นบางทีก็ทำแค่ตรงเนี้ยทำน้อยๆวัยรุ่นบางคนอ่ะ ก็ทำไม่เยอะ ทำแค่หน้าหูน้อยๆตรงเนี้ย ทำแค่ตรงเนี้ยแล้วก็มาแค่อย่างเงี้ย แต่ถ้าเป็นแล้วแต่งานเธอว่าเธอให้เข้ามาอย่างนี้ก็ได้ เธอก็จะ